เปียก
เป่าค่ะเป่าค่ะ
เอาเป่าไหมทำท่าเป่าไหมนะ
เป่าเร็วเป่าโนอาโนอาดูนะอุ้มหน่อยโนอาเป่าเค้กเป่าเค้ก
ไนลินเป่าเค้กไนลินเป่าเค้ก
จับแล้ว
ไนลิน
อุ้มอุ้มมาถ่ายมาถ่าย
ไนลินทำท่าเป่านะลูก
ไปเลยไปไปไป
เขาวางไปใส่บุเนี่ย
ไนลิน
จับเลยในนี้จับถ่ายรูปจับถ่ายรูป
มามามา
ไนลิน
ถ่ายรูปในนี้เร็ว
ถ่ายรูปเร็ว
ไนลินดูกล้องนะ
ดูกล้องดูกล้องหน่อย